สวัสดีครับทุกคน มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาทานข้าวมื้อบ่ายกัน สำหรับวันนี้เราก็จะมาแถวถนนพระรามเก้า ร้านที่เราจะไปก็จะเป็นร้านอาหารแบบฟิวชั่น แล้วก็เป็นร้านคาเฟ่ด้วย แต่ที่เด่นของทางร้านก็จะเป็นซอฟเพรทเซล ซึ่งจะทานคู่กับกาแฟ และก็เครื่องดื่มที่ไม่มีกาแฟ สำหรับอาหารของที่ร้านก็จะมีเมนูที่น่าสนใจอยู่หลายเมนู งั้นประเดี๋ยววันนี้เราก็จะทานทั้งคาเฟ่เพรทเซลแล้วก็อาหาร
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่พระรามเก้าซอย 41
ประเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึงพระรามเก้าซอย 41 แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณแค่ 50 เมตร ร้านก็จะอยู่ทางขวามือ เราก็จะเข้าไปจอดรถทางด้านหลังร้านน่าจะสะดวกกว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จริงๆที่ร้านเขาก็มีที่จอดรถทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แต่เราชอบจอดทางด้านหลังมากกว่า ยิ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ที่จอดรถเนี่ยหายากพอสมควร พอดีเรามาวันธรรมดาช่วงบ่ายรถเลยไม่เยอะ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน ลืมบอกไปร้านที่เรามาร้านนี้มีชื่อว่า Bloom Dining ก็จะมีที่นั่งทางด้านนอกอยู่หลายที่ นั่งด้านนอกก็ได้สัมผัสธรรมชาติต้นไม้ที่มีอยู่ แต่สำหรับเราขอนั่งทางด้านในแล้วกัน นั่งด้านไหนดี ด้านในเนาะ โอเค ขอบคุณครับ พอมาถึงที่ร้านเดี๋ยวเราต้องสแกนเมนูอาหาร เมนู recommend ของที่นี่จะเป็นตัวไหนเป็นตัวนี้ป่ะ ที่ส่วนใหญ่คนเขาสั่งกันอะ
ใช่
ใช่ไหม
เป็นตัว Picanha and Egg นะครับคุณลูกค้า
อันนี้คืออะไรนะ
เป็น Picanha and Egg ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เลือกเอง
อ๋ออันนี้คืออะไร อันนี้สปาเกตตี้ทะเล
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้เลยนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็ออกเป็นแบบเบอร์เกอร์ป่ะ หรือ
ใช่ครับเป็นตัว
อ๋อ
เบอร์เกอร์เนื้อเลยครับ
อืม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  เดี๋ยวพี่คงเอาตัว original ของเราก่อนน่ะ คิดว่า
ครับ
คือตัวนี้เนาะ
ใช่ครับคุณลูกค้า
โอเค อ่ะไปอ่ะพี่รับตัวนี้ก่อนละกัน
ได้ครับเป็นตัว Picanha and Egg นะครับคุณลูกค้า
นะครับ ครับผมใช่ ตัวไหนตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีตัวหนึ่งใช่ไหมอ่างั้นพี่ออเดอร์นี้มาอีกจานหนึ่ง
ใช่ ได้ครับ
นะครับ
เป็นคอลิงกุนี่นะครับได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า
ส่วนเมนูน้ำกับไอตัว อันนั้นอะขนมไปเดี๋ยวเพรทเซลไปเดี๋ยว
เพรทเซลนะครับ
เดินไปดูได้ป่ะ ได้เนาะโอเคจ้ะอันนี้อ๋ออันนี้เป็น dark choc อันนี้เป็น French butter อันนี้เป็น rose almond ตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้ เออรสชาติมันขมไหมอ่ะ อันเนี้ย
ตัว French butter ฮะจะมีความนุ่มครับผมเวลาเรากัดแล้วก็จะนุ่มส่วนตัวอัลมอนด์
ความนุ่ม และอันนี้
pretzel ฮะตัวอัลมอนด์จะมีความหวานตามธรรมชาติครับส่วนตัวนี้ dark chocolate 55%ก็จะมีความหวานกำลังดี
และพี่ควรจะทานคู่กับเครื่องดื่มตัวไหนดี
วันนี้ทานเป็นเมนูเครื่องดื่มตัวไหนครับอันนี้ไม่ได้สั่งนะฮะอัลมอนด์
ยัง
pretzel อะครับจะแนะนำคู่กับเครื่องดื่มที่เป็นนูเทลล่าลาเต้ ร้อนหรือเย็นก็ได้ครับ
แล้วควรจะร้อนหรือเย็นดี
ถ้าเป็นคนทานส่วนใหญ่ก็จะทานเย็นครับ
เป็นอะไรนะ
เมนูเย็นครับผม
เอาเมนูเย็นเนาะแล้วถ้าเกิดเป็นตัวนี้ล่ะ
ตัวเป็น butter ตัวเนี้ยครับจริงๆก็ทานคู่กับร้อนก็เข้ากันดีครับเป็นลาเต้ร้อนอย่างเงี้ยครับคู่เมนูนมหรือว่าถ้าไม่ชอบทานนมครับเป็น
เหรอ เอางี้ งั้นเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้คู่กับไอตัว
ลาเต้ร้อน
ร้อน นะครับโอเคได้ครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม นอกจากเมนูเครื่องดื่มทางด้านนี้ก็จะมีไอศกรีมที่อยู่ทางด้านนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน ด้านนี้จะเป็นครัว จริงๆที่ร้านเขาก็มีเมนูที่เป็นเล่ม แต่ตอนแรกเขาไม่ได้เอามาให้เรา เราก็เลยมาดูจากที่สแกน เมนูของเขาก็จะมีทั้งของหวานแล้วก็เป็นของคาว แล้วก็เป็นพาสต้าต่างๆ รายการอาหารแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นอาหารแบบ ปรุงแบบพิเศษพิเศษ สรุปอันนี้ก็คือเมนูที่เราสั่ง แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นเมนูที่เราสั่ง อันนี้คือลาเต้ร้อนเนาะโอเคได้ขอบคุณครับ อันนี้ French โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาชิมลาเต้กัน ที่ร้านนี้เปิดมานานหรือยังอะ
สาขานี้เปิดได้ประมาณปีกว่าๆครับ
สาขานี้ปีกว่าๆและสาขาอื่นอยู่ที่
สาขาหนึ่งอยู่ที่พัฒนาการซอย65ครับ
แสดงว่าลูกค้านี่เยอะมากตั้งเสาร์อาทิตย์ตอนเช้า8:30ถึงกี่โมงอะถึงเที่ยงเลยป่ะหรือว่าไง
ใช่ครับก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ทั้งวันเลย
ก็ทั้งวันอ๋อโอเค
ถึง 5 โมง
ขอบคุณนะครับครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูที่ครัวกัน ชิ้นนั้นก็เป็นเนื้อพิแคนย่า น้องเขาก็กำลัง แล่เนื้อเป็นชิ้นบางๆ เดี๋ยวเรามาดูน้องเขาแล่เนื้อกัน พอน้องเขาแล่เนื้อเสร็จเขาก็จะมาวางบนถาด แล้วก็จัดเรียงให้ดูสวยงาม เนื้อก็จะออกเป็นสีแดงๆ สำหรับในกระทะนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆ ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง แล้วก็กระเทียม เขาก็เอามาตกแต่งในจานหลัก ให้ดูสวยงามก่อนที่จะเอามาเสิร์ฟเรา แล้วก็โรยด้วยเกลืออีกครั้งหนึ่ง เมนูจานหลักของเราพิคันย่าแอนเอก็มาเสิร์ฟแล้ว ดูหน้าตาน่ากินน่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะกินเดี๋ยวเราทานลาเต้กับเพรทเซลให้หมดซะก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยทานจานหลัก เดี๋ยวเรามาลองชิมเพรทเซลชิ้นนี้กัน ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง รสชาติดี นิ่ม สมคำล่ำลือ กาแฟลาเต้ที่นี่เขาเข้มข้นดี อันนี้เราไม่ได้เติม น้ำเชื่อมเลย อันนี้คืออะไรนะครับ
คนเล็กวันนี้นะครับ
โอเค ตอนนี้เมนูที่เราสั่งก็มาเต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวเรามาทานเนื้อกัน เนื้อนิ่มกำลังดีเลยอ่ะ มาดูสีของเนื้อ กำลังแร มีเดียมแร ในตอนนี้ก็ขอจัดการกับอาหารจานนี้ก่อนละกัน ดูเราทานไปเรื่อยๆ ดูแล้วน่าทานดี ทานไปจนใกล้จะหมดแล้ว แป๊บเดียวหมดจาน ทานจนเกลี้ยงจานแรก เดี๋ยวเรามาต่อจานที่2กัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงครึ่ง ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีทยอยเข้ามาบ้างแล้ว เรามาดูเมนูเครื่องดื่มที่เป็นเล่มกัน เมนูเครื่องดื่มที่น่าสนใจก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกัน อันนี้จะเป็นพวกไม่มีกาแฟ สีสวย นี่ก็จะเป็นเมนูเพรทเซล อันนี้ก็จะเป็นที่เราสั่ง French Butter แล้วก็มีอัลมอนด์ แล้วก็มีเพรทเซล รสชาติรูปร่างต่างๆให้เลือก เครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟแนะนำตัวไหนได้ เอาตัวไหนดี
เป็นชาไหมครับ
ที่เป็น recommend ของทางร้านน่ะเนาะ
อ๋อชาใช่ไหมครับก็จะมีเป็น
อันนี้คืออะไร
ชิซุโอกะมัทฉะเลยครับผมจะเป็นมัทฉะเลยครับ
อ่าฮะ
ใช่มาจากเมืองชิซุโอกะเลยครับผม
อ๋อ ก็คือชาเขียวนมลาเต้ชาเขียวลาเต้เนาะ
ใช่ครับผมใช่ แล้วก็ขายดีก็จะเป็นไลชี่เลมอนนะครับผมตัวนี้จะเป็นชาลิ้นจี่ครับผมเป็นชาอังกฤษ
อ๋อ อันนี้จะออกรสออกยังไง
จะออกเปรี้ยวๆครับผมอมหวานนิดหน่อยครับ
เหรอ
ใช่ครับผม
แต่มีแก้ว take away ใช่ป่ะ
มีครับผม
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอาอันนี้อันหนึ่งแก้ว take away
ได้เลยครับผมหนึ่งรายการนะครับ
เดี๋ยวลองกินดูโอเคโอเคขอบคุณครับ
ได้ครับผม
คือน้ำ
ลิ้นจี่เลมอนที
โอเคได้จ้ะขอบคุณครับ เรามาลองชิมรสชาติของลิ้นจี่เลมอนทีกัน รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆเย็นๆ ทานแล้วก็สดชื่นดี พอดีเราแอบเห็นโต๊ะข้างๆเขาสั่งของหวาน เดี๋ยวเรามาถามพนักงานดูซิว่าเขาสั่งอะไร เราจะได้สั่งตาม
ขอโทษนะครับขออนุญาตเสิร์ฟนะครับเป็น Library Crumble นะครับ
ครับ
รายการอาหารครบแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมเมนูนี้กัน เดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวจะลองราดด้วยซอสดู อันนี้รสชาติดีนะ นี่ก็เป็นรายการของหวานแนะนำอีกรายการหนึ่งของทางร้าน Wineberry Crumble เราก็ทานไปเรื่อยๆจนหมดจาน แต่ขอบอกก่อนว่าเมนูนี้รสชาติจะออกหวานเยอะพอสมควร คนที่เป็นเบาหวานกำลังควบคุมน้ำตาล อันนี้ก็ควรจะงด ทานอย่างอื่นแทน น้องเดี๋ยวเช็คบิลได้เลยฮะ เบ็ดเสร็จมื้อนี้เราจ่ายไปทั้งสิ้น 1,100 กว่าบาท อาหาร 3 อย่างน้ำ 2 แก้ว แล้วก็ขนม 1 อย่าง ฮะขอบคุณครับ ก่อนกลับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศทางด้านนอกกันครับ ทางด้านนอกก็จะมีที่นั่งอยู่ทั้งสองด้าน คือทั้งทางด้านหน้าและด้านข้าง แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นอยู่พอสมควร สำหรับมีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ที่ร้าน Bloom Dining ก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ จะได้ทราบว่าคราวหน้าเราจะไปกินที่ไหนกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณครับ